สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมาทำโดนัท เอ่อวิธีการอบนะคะ เตาอบนะคะ พอดีน้ำมันแม่หมดนะ ก็เลยจะเออไหนๆก็ทำคลิปไปแล้วกันเนาะสูตรเอ่อแป้งของโดนัทก็ไปดูได้ที่คลิปเอ่อโดนัทสูตรญี่ปุ่นนะคะ หรือโดนัทเนยสด หรือจะเป็นโดนัทนมสดก็ได้นะคะ ไปดูส่วนผสมอันนั้นนะ แม่อันนี้นวดมือนะคะ แล้วก็พักแป้งไว้แล้วหนึ่งชั่วโมงเนาะ ชั่วโมงครึ่งด้วยซ้ำเพราะว่า ชั่วโมงหนึ่งแล้วแป้งมันมันไม่บานวันนี้ฝนฝนจะตกไง อากาศมันก็เลยชื้นๆหน่อยเนาะ แป้งมันก็บานเท่านี้นะนี่ นะบานหนึ่งเท่าแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามา ไอ้นี่รีดแป้งกันเลยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะในการอบนะคะไม่ไม่ทอดนะคะก็นี่เลยค่ะถาดที่เราจะเข้าอบ แม่ก็ปูด้วยเอ่อกระดาษรองอบนะคะยับเยินเลยนะใช้ ใช้ศึกมานานนะคะนะแล้วก็แป้งใช้นมทาตอนที่จะเข้าอบนะคะ ที่ทำกันเลยคุณลูกชายหิวแล้วนะคะ ครับครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวแม่ทำโดนัทให้นี่ไงโอเคไหมโอเคนะคะ ม่วงเหรอน้ำม่วงอ่าโอเคเดี๋ยวแม่ชงน้ำม่วงให้นะคะ อ่าชงน้ำม่วงให้ อ่าโอเค นี่ ครับผม อ่าก็เอาแป้งออกมา ไล่ลมก่อนนะคะเนี่ยแป้งนุ่มมากบอกเลย สูตรอันนี้นะคะ แม่ แม่ทำสูตรสูตรญี่ปุ่นนะคะครับผม อ่าครับผมอ่ะฟังลูกก่อนนะ อ่ะไป สูตรเอ่อโดนัทญี่ปุ่นนะคะก็คือใส่ทั้งนมสดอันนี้ใส่ทั้งนมสดทั้งเนยนะคะ แล้วก็นวดมือครับผม อ่ะ ครับผมเดี๋ยวแม่ไล่ลมนี้ก่อนฮักครับฮักครับครับผมครับผมฮักครับ ไล่นะคะโอ้มันจะมีความแป้งอันนี้มันจะมันจะมีความแบบแฉะนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะนุ่มมากไล่ลมออกให้หมดนะ ไม่ต้องถึงขนาดหมดเกลี้ยงหรอก <laughs> กระบีบีชกๆเลยเนาะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกอะไรมันจะปูดอะโดนัทมันจะไม่รูปไม่สวยเนาะแล้วข้างในมันก็จะกวงด้วยเนาะถ้ามันมีลมอะ แม่เคยแล้วไล่ไล่แบบไม่ได้ไล่ลมอะพอไปปั้นใช่ไหม ตอนช่วงพักแป้งอะ มันพองออกมาเป็นเหมือน ปูดปูดแบบไม่สวยแล้วพอเจาะแล้วนี่มันก็เละเลยเละเทะ แค่นี้แหละชกชกต่อยต่อยเอาลมที่มันพองๆนะออกหน่อย พอแค่นี้แหละค่ะ ไม่ได้นวดนะ อ่ะเราก็จะไปแบ่งแป้ง โอ้โหสั่นสั่นสั่น <laughs> แม่ชน อ่ะ แม่แบ่งแป้งก่อนนะ แล้วแต่นะคะ จะแบ่งแป้งเท่าไหร่ก็ได้เนาะเดี๋ยวอันนี้แม่จะแบ่ง ยี่สิบอันพอ เนาะ ประมาณนั้น ถาดละ แม่มีสองถาดไง ก็ถาดละสิบอันพอลูกเล็กๆหน่อย เพราะว่าใหญ่มากน้อง กัดไม่ไหว ไม่หวัดไม่ไหวนะ <laughs> อ่ะ มาทำกันเลยแบ่งแป้งนะคะ นะคะทำวิธีนี้ดีสุด ปั้นนะคะเห็นไหมมือเปิดแป้ง ตบตบตบ เห็นไหม ตบตบมันไป ตบให้มันแบนนะคะ ไม่ไม่ได้บางมากไม่หนามากนะ แล้วก็ นี่เอา เหมือนเดิมนะคะ เอา ที่บีบ ว้ายมือ ยิ่งรีบยิ่งช้า ที่บีบวิปปิ้งนะคะ ชุบแป้งเนาะเนี่ยผงแป้งก็โรย โรยไปอย่างนี้โรยหน่อยๆไม่ต้องเยอะเนาะ แล้วก็กด นะ มืออาจจะบังหน่อยนะ ปึ๊บแหมพอทำให้กล้องดูไม่สำเร็จเนาะ โอเค แค่นี้เห็นไหมคะ ก็ได้เลย เนาะ จะแต่งทรงนิดนึงเนี่ย นิ้วจุ่มแป้งนะคะ วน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  เห็นไหม ยิ่งวนยิ่งวนยิ่งอันนี้ฮะ ยิ่งวนยิ่งติดอ่ะโอเค อ่ะ ให้มันกว้างหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนพักแป้งมันก็จะบวมอีกมัน ติดรู <laughs> มันจะไม่เป็นโดนัทนะ อ่ะ โอเค แบบนี้ นะคะง่ายสุดแล้วที่ง่ายสุดไม่ได้ทำแปด แปดชิ้นแบบนี้นะคะ นี่ แปดชิ้นแบบนี้ ถาดละแปดอุ้ยอุ้ยสั้นหมด เห็นไหม ถาดละแปดชิ้นเห็นไหมแล้วก็จะเอาแรปปิดไว้ก่อนนะคะ พักไว้สามสิบนาทีนะคะ ค่อยเอาเข้าอบนะ นี่นะคะ พอนวดเสร็จ เอ้ยพอนวดเสร็จ พอปั้นเสร็จหมดครบหมดทุกอันแล้วเนาะ เราก็จะเอ่อทำการพักแป้งนะคะ ก็ระหว่างเนี้ยเปิดเตาอบนะคะ เพราะว่ากว่าจะปั้นเสร็จเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วเนาะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้ว อันนี้ปิดไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันหน้ามันแห้งอ่ะ แล้วก็ไปวอร์มเตานะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แล้วก็จะวอร์มเตาไว้ก่อน สิบ นาทีนะคะ พอ สิบ นาทีก็เอา อันแรกที่เราปั้นน่ะ เอาเข้าได้เลยนะคะ ไป ตอนนี้เราวอร์มเตาใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ มาเอานม ทากันเลยนะคะ นมจืดธรรมดานะคะ ทา ทาไปที่หน้า ทำเหมือนขนมปังเลยค่ะ ทาไปที่หน้าของโดนัทนะ เห็นไหม ขนาดกดไปมันก็ยังบวมอืดขึ้นมาตั้งเยอะ ทาให้ทั่ว นี่เป็นเป็นถาดแรกที่ที่แม่ปั้นนะคะ เรียบร้อย นะคะ เพื่อ เวลา อบเนี่ย มันเป็นการ burn burn หน้าให้มันมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไร แดงขึ้นมาไหม้ขึ้นมาหน่อยนึงอะอย่าให้ดำมากนะคะ ดูแค่ว่ามันมีสีสันสวยงามก็พอเนาะ อย่าให้มันดำมาก อ่ะ ไปอบกันเลยจ้ะ อ่ะ อบไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ แม่ใส่ตรงกลางนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็คอยมาดูนะคะ อย่าให้มันไหม้มากเนาะ เอาออกมาจากเตานะคะ เราก็เอานมเนี่ย ทาหน้านะคะ มันจะได้ แดงขึ้นนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบให้มันเข้มแดงก็ไม่เป็นไร แต่หน้ามันจะสวยขึ้นนะคะ ทาตอนร้อนๆเลยนะ ทาไป แล้วก็แม่ก็เอาอีกถาดหนึ่งเข้าไปอบเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้แม่มันมีจำนวนเยอะนะคะ แม่ก็เลยอบ สิบห้า นาทีนะคะ ถ้ามีน้อยถาดหนึ่งมีน้อยกว่านี้ก็ สิบ นาทีนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะ นุ่มมาก พอทาเสร็จแล้วเห็นไหม มันจะแห้งลงไปเลย มันจะดูดนมเข้าไปนะคะ นม เอ่อ โดนัทหรือขนมปังเราก็จะชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แบบไม่แห้งแก๊ก หน้ามันก็จะมีความแบบ เงาสวยงามนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่จะ เนี่ยเห็นไหม มันดูดไปแล้วเห็นไหม เดี๋ยวแม่จะเซาะมันออกมาวางไว้ที่ตะแกรงนะคะ ไม่ ไม่ ไม่วาง ไม่วางบนถาดนะ โอเค อ่ะ ทาให้หมดครบทุกอันเห็นไหม มันดูดไปไวมาก โอเคไป ก็จะเอาลงตะแกรงนะคะ นี่เห็นไหมขาวเนียนอวบเลยเห็นไหมคะคืออบเนี่ยแม่ว่าสวยกว่ากว่าทอดอีกเนาะเห็นไหม เนียนสวยมากเลยนะจะให้ดูเนื้อในนะคะนี่ด้านก้น แม่สุกแล้ว แล้วก็นุ่มมาก โอ้ยยังร้อนอยู่เลยอะ ยิ่งได้คือจะรีวิวตอนร้อนหรือจะรีวิวตอนหายร้อนดีเนาะ แม่ว่ารีวิวตอนหายร้อนดีกว่าไหมแม่ก็อยากดูด้วยว่าเนื้อข้างในมันสุกไหมเนาะ นี่นะนี่นี่ แบะมา นี่ยังไงก็สุกเห็นไหม นี่ นี่แล้วก็ไปจุ่มพอเย็นแล้วนะคะให้เย็นก่อนแล้วก็ไปจุ่มน้ำตาล ไอ้เกรสน้ำตาลไอซิ่งนะคะไปก่อนทอดไข่เจียวกินข้าวก่อนนะคะ
ไหนขับรถเนี่ย
มา มาจ้า อู้ขาวๆอวบเร็ว
โอ้ยน้าเคยเล่นอยู่เครียดมาก
เร็ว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  มาไหม
นั่นคือแบบขับรถน้ำมันเคยเห็นจาเล่นเลย
ปรัน มาเร็ว มาครับ ว้าวไหมโอ้งอนงอนงอน
ไอจา
รอนานแล้วใช่ไหมอ่ะมัมเร็ว โดนัทแชร์ ไม่ร้อนแล้วลูกไม่ร้อนแล้ว มัมเลย
อ้าว
มัมไหมหนูเอาไหน หนูเอาเอานมขาวหรือเอาสตรอเบอรี่
น้าเข้ามาหาเนี่ย
เอาอะไรครับเอาสตรอเบอรี่เหรอ เอาสตรอเบอรี่เหรอ เอาไหม ชิมชิม
โอ้
หนูเอาไหน เอาไหมเอาไหม อร่อยอ่ะเอาสตรอเบอรี่ไหม เอาสตรอเบอรี่มาหยิบสตรอเบอรี่ให้ ตอนมาก่อนลูกเอามัม ว้าวมามาอันนี้ สตรอเบอรี่ไงหนูจะเอาไหน นี่ไงหนูต้องกัดก่อนดิจะเอานมเหรอ
อ้าว โอ้ยไม่เล่นแล้ว
มับ
อ่า
อร่อยปะ
พลัง
อร่อยไหมนุ่มไหม
นุ่ม
มาลูกมาอำ กัดดิ
หนูหาจะจะไม่รักอ่ะ
งับ ดูทำหน้าอร่อยไหม ไม่อร่อยยังไม่ทันได้กินเลยงอน งอนขยันงอนกัดดิ
เค
งอน ลองแต่เย็น
น้ากินข้าวเสร็จแล้ว
เอาดิ กัดดิ กัดสิ อร่อยไหมตอนกินนะหนูไม่กัดอะ เร็วจี้ ไงดูทำ แม่ไม่กินแม่เก็บแล้วนะ เออ เด็กงอนเด็กงอน เด็กงอน <laughs> หม่ำหม่ำจ้าเร็วมาแม่กินแล้วนะแม่กัดแล้ว นี่มากเขาให้ อือหือ อือหือ เร็ว ทำตามตาม นะครับ มา อร่อยไหมล่ะ
นี่หมอดูประจำเผ่าว้าว
บาย บาย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ชอบปีชอบปีชอบปีบ๊ายบาย